และมาต่อกันที่อีกหนึ่งซีรีส์ที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะกำลังจะมีออกขออภัยค่ะ มีบรรยากาศบวงสรวง เอาฤกษ์เอาชัยมาฝากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ของสองหนุ่มสุดฮอตหยิ่นวอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยควบตำแหน่งเป็นผู้จัดด้วยล่ะค่ะ ทำงานด้วยกันจนรู้ใจมาก ๆ ก็เลยมีการจับมือกันเป็น partner เปิดค่าย YWPB Official ซะเลยค่ะสำหรับ 2 หนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตนะคะหยิ่นวอร์นั่นเอง ประเดิมด้วยซีรีส์เรื่องแรกค่ะ Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกที ซึ่งวันก่อนได้ทำพิธีบวงสรวง เอาฤกษ์เอาชัยกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่บริเวณลานพระพิฆเนศด้านหน้าศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ค่ะ งานนี้ก็บอกเลยว่ามาครบทีมนะคะ ทั้งหยิ่นวอร์ พร้อมราชภัฏบอลณดล มาร์คศิวัตรพีพีรวิทย์เนเนติพัฒน์และอีกมากมายค่ะ เรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีแฟนคลับไปร่วมให้กำลังใจรอบงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จะเป็นซีรีส์ที่ฉีกกรอบเดิมๆของซีรีส์วายเลยนะคะ โดยจะเล่าเรื่องราวของ แก๊งนักต้มตุ๋นตัวร้าย เขาบอกว่ามันจะมีทั้งฮาลั่น บู๊สนั่นแล้วก็จิ้นไม่พักจ้า ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ เรื่องนี้หยิ่นวอร์เขาเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงเองด้วย บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เตรียมลงจอช่อง 3 ให้ได้รับชมกันในเดือนกันยายนนี้แล้วแฟนๆอดใจรออีกนิดได้ดูกันแน่นอนเลยค่ะ